มองว่าโควิดแล้วก็เคอร์ฟิวทำให้ทุกอย่างดิ่งลงเหวหมดเลย ไม่ต่างจากนรก เหมือนเรากำลังลงนรกอยู่เลย เรากำลังตกนรกทั้งเป็นอยู่
พบกับข่าวช่องเนียสิทธิชาแนลแบบเร่ง
ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ถิ่นกำเนิดขึ้นแล้วในประเทศจีนเรียกว่าโคโรนาไวรัส
ช่วงเย็นวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นี้เชื้อไวรัสได้กระจายเข้ามาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนอยู่แต่ภายในเคหสถานเท่านั้น
กรุงเทพและปริมณฑล ตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรี
ประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศถ้าฝ่าฝืนจะมีผลตามกฎหมาย
อยากขอให้ประชาชนทุกคน จนกว่าจะมีการประกาศใหม่จากทางรัฐบาล
ขณะนี้เหตุการณ์
ต่อจากนี้ทางเรา
กราฟสูงขึ้นมาก
ทีมข่าวเนียสิทธิชาแนล
ไม่อยู่แล้ว ขณะนี้ทั่วโลกมีผู้คนจากหลายประเทศล้มตายจากโควิดเป็นจำนวนมาก
ขอให้ช่วยกันเชื้อช่วยชาติ หากเหตุการณ์ต่อจากนี้ยังไม่ดี
ไทยเป็นประเทศเดียวในตอนนี้ที่ป้องกันเชื้อโควิด
ไทยเป็นประเทศเดียวในตอนนี้ที่ป้องกันเชื้อโควิดได้เราคือความหวัง
เราคือความหวัง
ตลาดหุ้น เละตุ้มเป๊ะ ไม่มีใครกล้ามาลงทุนที่ไทย เศรษฐกิจก็แย่ หนี้ก็เยอะ รัฐบาลก็กู้เยอะอีก กราฟเนี่ยมีแต่ดิ่ง ดิ่ง ดิ่ง ดิ่งอย่างเดียว ทุกวันนี้ก็ยังดิ่งอยู่ มันก็อาจจะมีขึ้นบ้าง แต่ก็มีดิ่งซะส่วนใหญ่ มองว่าโควิดแล้วก็เคอร์ฟิวทำให้ทุกอย่างดิ่งลงเหวหมดเลย เรื่องเงินเยียวยา ผมมองว่ามันเป็นการที่แก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะว่ารัฐบาลไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นยังไง เขาแค่รู้ว่าอ่ะแค่แจกเงินประชาชนก็จบแล้ว พอด้วย ภาษีที่เอามาจากประชาชน มันก็เหมือน วนลูปไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด เราก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้
มึง ทำไมประเทศเราแม่งไม่พัฒนาสักทีวะ
กูจะรู้ไหมล่ะมึง ถ้ามึงอยากรู้นะอีจูน มึงลองทักเฟซไปถามลุงดูดิ
ลุงไหนวะมึง
ช่างเหอะ กูไม่อยากพูดชื่อนี้ว่ะ
แล้วช่วงโควิดนี้มึงได้ออกกองบ้างปะวะ
ออกก็เหี้ยแล้วมึง กูก็ production เดียวกับมึงไหมจูน ถามอะไรโง่ๆเนี่ย
กูก็แค่ถามเฉยๆมึงจะหัวร้อนทำไมเนี่ย
มึงก็อย่าถามอะไรแบบนี้ดิวะ ถามไปก็ได้คำตอบเหมือนเดิมตลอด
อืม แล้วช่วงโควิดนี่มึงกลับบ้านไปทำอะไรวะ
ก็มีเรียนออนไลน์ ไปเซเว่นบ้าง กลับบ้านก่อนเคอร์ฟิว แล้วมึงอะจูน เห็นบ่นว่าอยู่ห้องไม่มีอะไรกินเลยนี่ แล้วไอ้เงินห้าพันของรัฐบาลอะมึงได้ไหมวะ
กูก็เหมือนมึงอะ นอน เรียน นอน หิว ก็ต้มมาม่าแดก ก็ทำงานนิดๆหน่อยๆอะมึง ส่วนเงินห้าพันอะ กูก็ลงตั้งแต่รอบแรกแล้วนะเว้ย แต่แม่งไม่ได้เว้ย แม่งบอกกูเป็นนักศึกษา
มันก็ให้มึงลงใหม่แล้วนี่ทำไมมึงไม่ลงอะ
ก็ไอ้ระบบ เอ ไอ อะแม่งเหี้ย กูก็ไม่ได้อยากได้แล้วปะวะ มึงดูอย่างอเมริกาดิ เขาแม่งแจกทุกคนน่ะ รัฐบาลแม่งห่วยชิบหาย นี่ถ้ากูได้เงินนะมึง <laughs> พูดแล้ว รัฐบาลแม่งหัวควยชิบหาย
เออเออเอาน่า มึง ขอกินหน่อยดิไอ้ที่มึงแดกอะ
เออเอาดิ นี่กูทำเองเลยนะมึง
เชี่ยอร่อยว่ะโง่แบบมึงอะไม่น่าทำอร่อยได้นะ ว่าแต่มึงซื้อมาจากไหนวะเนื้อไส้กรอกแม่งอร่อยชิบหายเลย
ก็กูบอกแล้วว่ากูทำเอง กูเห็นเนื้ออะไรในห้องกูก็หยิบมาทำ
เออมึงเนื้อแพงนะเว้ยตอนนั้นมีเพื่อนพันลำให้กูอะโคตรดี
คนละเนื้อไหมล่ะมึง
เออมึงเปิดเทอมมึงเรียนตั้งแต่วันแรกเลยปะ
อืม ก็น่าจะเรียนเลยนะมึง คิดถึงเพื่อนชิบหาย แม่งโควิดบ้าเนี่ยทำให้กูต้องหยุดเรียน เออว่าแต่เรียนในซูมใช่ปะ
อืมเรียนในซูมแหละ กูอะคิดถึงตอนมหาลัยก่อม็อบเลยว่ะ
ตอนนั้นกูไม่ได้ไปว่ะมึง คนแม่งเยอะ แล้วกูก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่หน้าที่อะไรของกูอะ
เชี่ยมึงสลิ่มปะเนี่ย
แล้วมึงชังชาติปะเนี่ย กูว่ามันไม่เกี่ยวปะวะมึง การที่กูไม่ได้เข้าไปประท้วงก็ไม่ได้แปลว่ากูจะเห็นด้วยกับรัฐบาล บางทีเราก็ไม่รู้ปะ ว่านักการเมืองคนไหนจะเลว หรือว่าเลวกว่า บางทีมันก็อาจจะจูงใจให้เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมันก็ได้ มึงก็อย่าไปอินอะไรมากนักเลย
มึงก็ฉลาดเนอะคิดอะไรพวกนี้ได้ด้วย แล้วมึงว่าประเทศเราอะอยู่ในระบอบอะไรวะ
ประชาธิปไตยดิวะมึง
จริงเหรอวะมึง
มึงก็ลองมาทำข้อสอบดูดิ เราแม่งถูกปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะเว้ย ว่าประเทศเราอะ แม่งเป็นประชาธิปไตย ภาษีก็เอาไว้ใช้พัฒนาประเทศ แต่แม่งก็เป็นเรื่องตลกร้ายว่ะที่กูเพิ่งมารู้ว่าตอนโต จะว่าไปจริงๆแล้วอะโควิดแม่งอาจจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของรัฐบาลก็ได้นะเว้ย
เออมึงเคยมีคนบอกกูนะเว้ยว่าเชื้อโควิดอะมันมาจากพวกเรา
ยังไงวะ
ก็เราอะทำให้โลกร้อนใช่ปะแล้วเชื้อโควิดอะมันก็เหมือนภูมิคุ้มกันโลกที่ทำให้มึงกับกูอยู่บ้านไม่ต้องออกไปทำลายโลกไง
เชี่ยล้ำสัตว์อะ
เฉียบปะล่ะ
เฉียบดิ มึงแต่กูก็คิดได้นะเว้ยว่าตอนโควิดอะ คนที่ติด แม่งจะกลายเป็นซอมบี้เว้ย
มึงบ้าปะเนี่ย มึงดูหนังเยอะไปเปล่า
กูก็ต้องดูหนังปะวะก็กูเรียนฟิล์มหรือมึงไม่เป็น
หลังจากเหตุการณ์เดือนพฤษภาคมเนี่ย มีเพื่อนรุ่นน้องของผมคนหนึ่งชื่อจูน ผมไม่รู้หรอกนะว่าเธอหายตัวไปยังไง หายไปแบบ หลัง หลังจากที่เธอกลับบ้านหลังเคอร์ฟิวอะ พบกับผม นายโอเว่น รายการที่จะนำมาพบกับทุกความจริงในวันนี้ ใน Politics Podcast เมื่อช่วงไม่นานก่อนหน้านี้ มีการรวมตัวกันของผู้ประท้วงของกลุ่มนักศึกษาจากหลายๆมหาลัยในตอนนี้ แต่ผมก็แอบสงสัยเล็กๆน้อยๆว่า ที่รีบปิดเคอร์ฟิวนั้นเพราะโควิดจริงๆ หรือเพราะรัฐบาลกลัวการประท้วงกันแน่ คุณคิดเห็นว่าอย่างไร คนเราเนี่ย มันจะมีหุ่นเชิด พอมีหุ่นเชิดมันก็ต้องมีนักเชิด คุณคิดว่านักการเมืองเนี่ย โดนเชิดโดยใคร
ว่าไงม้า
วันนี้รีบกลับบ้านนะลูก วันนี้มีม็อบเดี๋ยวก็รถติดหรอก ว่าแต่ตอนนี้บีมอยู่ไหนอะลูก
แถวรัชโยธินน่ะม้า
ตอนนี้แม่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลย ของโปรดลูกทั้งนั้น รีบกลับบ้านมากินด้วยกันนะ
โอเคค่ะม้างั้นเดี๋ยวบีมรีบกลับนะรักมานะ
แต่ถ้าลูกจะไปม็อบประท้วงก็ระวังตัวด้วยนะลูก พวกตำรวจกับทหารเนี่ยยิ่งว่าบ้าอยู่ อย่างตอนเคอร์ฟิวเนี่ยเพื่อนลูกที่ชื่อจูนใช่ไหมก็โดนทหารจับไปนี่
ค่ะม้าแม่งก็มีแต่ข้าราชการบ้าอำนาจน่ารำคาญงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวแม่จะรอนะลูกรีบกลับบ้าน
แต่หลังจากนั้นไม่นาน รุ่นน้องของผมอีกคนหนึ่งที่ชื่อบีมเนี่ย ก็หายไปอีกคนหนึ่ง ก็หายไปช่วงที่ประท้วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งผมเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน แต่หากทหารและตำรวจเนี่ยใช้ความรุนแรงกับประชาชน ผมมองว่ามันคือการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบสุดๆไปเลย อีกอย่างคือ ผมไม่คิดว่าผมจะจ่ายเงินภาษีให้กับรัฐบาล หรือข้าราชการพวกนี้ เพราะผมมองว่าถ้าผมจ่ายเงินให้พวกเนี้ย เพื่อให้มาทำร้ายประชาชนน่ะ คุณคิดว่าไม่แปลกหรอ? การประท้วงเพื่อเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาและก็คนทำงาน ผมมองว่าทุกคนมีสิทธิ์และเสรีภาพในการเรียกร้องสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ผมมองในอีกทางนึงที่ไม่สมควร เนื่องจากว่าทุกคนก็รักตัวกลัวตายเหมือนกัน เพราะตอนที่เราประท้วงที่ผ่านมาเนี่ย นั่นเป็นแค่ระลอกแรก แต่ถ้าเขาใช้กระสุนจริงขึ้นมา ถ้าคุณตาย ครอบครัวของคุณก็จะเสียใจ และหลังจากนั้นก็จะไม่มีใครมาประท้วงอีก มันก็จะทำให้ประเทศชาติอะยิ่งตกต่ำลงไปอีก คุณไม่คิดอย่างนั้นหรอ เพราะบุคลากรที่ไปประท้วงเนี่ย ล้วนเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าต่อประเทศชาติเรา แต่ถ้าประเทศชาติเราฆ่าทิ้ง ก็ไม่เหลือใครให้พัฒนาแล้ว จริงไหมครับ?
การเคอร์ฟิวผมมองว่ามันก็คือการที่ ให้ประชาชนเนี่ย ไม่ลุกออกมาประท้วง เพราะว่าถ้ามาประท้วงเมื่อไหร่ก็ผิดกฎเคอร์ฟิวเมื่อนั้น เขาก็ใช้มหนึ่งหนึ่งสองมาจัดการได้หมด ซึ่ง ผมมองว่า ในตลอดประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ใครเป็นผู้ชนะ ผู้นั้นจะเป็นผู้เขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ หากครั้งนี้พวกเราชนะ เราจะจารึกทุกๆสิ่งว่า ประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศของระบอบเผด็จการ หรือข้าราชการกินเงินภาษี นี่คือจุดยืนหยัดสุดท้ายของพวกเรา ประชาชนทั้งหลาย เผด็จการจะต้องวายวอด
ประเทศเหี้ยๆแบบเนี้ยอยู่ไปแม่งก็เหมือนตาย กูจะตามมึงไปนะจูน ลาก่อน
เราจะลุกขึ้นมาตามบางสิ่งที่มันหายเราจะลุกขึ้นมาทวงคืนสิทธิ์ที่หายไปเราจะลุกขึ้นมาทำก่อนทุกอย่างมันจะสายก่อนความมืดมนกลืนความสวยงา
พอรัฐบาลยังคานประชาชนเลยต้องวิ่ง
ม
ยังงงกับงบประมาณว่าอีกไม่นานสตางค์คงต้องสิ้นลงประชาชนต้องดิ้นรนลงถนนมาวิ่งไล่รัฐบาลจะขี้โคลนคอรมอผู้ขี้โกงแกจะลงลงยังเสือกมากดคนให้จมดินด้วยรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นมาด้วยมนทินเราไม่ฝืนยืนหรือฝืนกลืนกับนายกที่ถือปืนอย่ายอมให้แม่งกดแม่งบี้ไม่หือ
เพื่อประเทศเพื่อชาติจริงๆเพื่องบประมาณคิดจะสานต่ออำนาจตั้งสภาเป็นบริวารมีเนติบริกรคอยตีความเหมือนประเทศไม่มีศาลส่งต่ออำนาจชั่วจากห่วงโซ่รัฐประหารพรรคพวกแย่งตำแหน่งหวังประโยชน์ก็เพื่อเงินความเป็นอยู่ไม่สำคัญเป้าหมายมันก็เพื่อเงินทหารเล่นการเมืองคือความจริงต้องเผชิญเผด็จการจงหลบไปประชาชนพร้อมจะเดิน
เราจะลุก ขึ้นมาตามบางสิ่งที่มันหายเราจะลุกขึ้นมาทวงคืนสิทธิ์ที่หายไปเราจะลุกขึ้นมาทำก่อนทุกอย่างมันจะสายก่อนความมืดมนกลืนความสวยงาม